สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พามาอู่ช่างพุทธครับวันนี้ โอ้สวัสดีครับผม นี่เห็นแล้วคนดังเนี่ย <laughs>
มาเห็นรถครับ
ฮะเห็นอย่างมันคือแรงอยู่
ติด
ฮะ
ติดไอเอ็ดอันลูก
วูบบ่
มันสอบมันสิลูก
ไปแล่นอยู่ไสคือเห็นอันปีนพูนแม่อยู่ไสอยู่น่ะ
พุดจับทำสิงครับ
พุดจับ
พระ
เลี้ยวไปงานนั่นเลี้ยวไป
บัวครับ
อุ้ยผมสิไปนำ
ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่ง36ก็ขึ้นได้เด้ 36 36ผมได้ลากตัวแม่ขึ้น
<laughs> ฮะ โอ
แต่ว่า
้
ตัวลูกเทข้างล่าง
เด้ เดี๋ยวนี้ยังเหลือมางานนั่น
เรือครับมื่อนี้ลูกน้องเอาไป4 คัน
อู้เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปโซ่นี่ไปอยู่
นี่สิไปเอาไส้ละไปติเนี่ย
ครับ
อ๋อ
มันบุก
มันวูบบ่ติ
ว่าเมื่อเช้ามันเลยติด
เด้
ครับ
เลยมาให้เราแมปให้บ่
แมปจากนี่ไปแล้วเท่ยนึง
หือ
แมปแล้ว
แมปแล้ว
ครับ มาเปลี่ยนกล่องโซล่า
อืม อ๋อ
ไฟเครื่องมันโชว์ออนออกหาด
ครับ
ไมโครอยู่สองตัว
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็เลย เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็แก้แล้วเพิ่นก็จบแล้วแต่ว่าเรื่องมาสอบมันอยากวูบ
เด้ ลูกมันอยู่ไสนี่ลูกถอดไว้ไสนี่
ลูกถอดไปพี่ครับ
โอ้รถแรงเสียดุกครับ วันนี้ มาเห็นตัวจริงครับเห็นแต่ใน TikTok ครับเนี่ย6 ล้อ อือหือ
แข็งเลยครับ
สวยงามครับอันนี้ฮะ
เล็กหนัก แต่ว่ามันหนัก
มันต่อแข็งเนาะ มันสั่นเนาะมันก็แข็งดีมันยังแล้วเนี่ย
สั่นไม่สั่น
ดำง่ายปะย่ำดำ
ดำไง
ดำง่ายอ่ะ
เต็มที่เลยดำผม
ใส่ ซูนพอรอนี่ก็ยกขึ้นไว้ง่ายๆเลย
ว่า
มันมายาวมันสั่น
ไม่สั่น
ลากลูกลากดีปะ
ยากดีครับ
อืม
ประหยัดน้ำมันพอ
อืม
พอดีมัน ถ้าเขาขอเสียเวลาเขาหนางาน
อืม อ่า มื้อนี้สิไปยุ่นบ่อันหม้องกุดจับที่ว่านั่น
งานครับ
อืม
คือท่านลงหมู่ครับ
มันอยู่ไสครับ
ลงหมู่ครับเพราะ
บ่กองมันตันติ <laughs> ฮะ
ให้ลูกพี่หาเกียร์มาให้อยู่นี่
ฮะ
ลูกพี่อยู่ทางไหนบ่เห็นไหนเสียอ่ะ
เกียร์อิหยัง
เอาเกียร์เสียบเอฟลง
อันนี้เกียร์อิหยังนี่หกเกียร์บ่
เกียร์เดิมครับ
โอ้ มันบ่แล่นไวปานหยังบ่มันบ่รอบเร็วปานหยังบ่
รอบเดียว มันเป็นเครื่องจักรครับ
อืม อืม
ทางเรียบเรียนอะไรกับ36เลย
เออ
ว่าขึ้นหม้อ โมท่านเขาแซงอย่างเดียว
อืม
แต่ขี่ดีอยู่
อืม
ขี่มัน
ตอนมันแล่นดีไหม
ครับแรงดี
โอ้ไปแล้วแม่นบ่
นี่ครับ
คันว่าหั่น
นี่ผมบอกอะไร
สีส้มว่าหั่น
จอบก็สิเอากันนะ
<laughs> อย่าสะจอบสะแนมกันหลายเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ต้องติ๊กหรอ
เสียดุกบอกว่ามันมีอาการวูบวูบวาบวาบครับ
ติ๊กได้ป่ะ
แมปเท่าไรครับนี่ แมปเท่าไร
โอ้ย40หรอ
40% เอาพอดีๆครับ ถ้าแมปเยอะเกินไปอันตรายครับ
ไงแหก
เห็นตะมวน ขึ้นเนินผาสำวันเป็นได
ขึ้นได้ครับ
ฮะ
สบายเลย
สบายสบาย
ครับ
เกียร์หนึ่งธรรมดาเล่นมะ
เนี่ยครับ
ขึ้นมา แต่ว่าสองมาไหวเห็นมะ
200
<laughs>
ไง
รถหล่อครับรถหล่อ โอ้มามื้อนี้โชคดียังไงมาเห็นว่ะ
มีเมื่อกี้คันนี่
มือบ่เห็น ฮะ
มีเมื่อกี้คันมันมีทางเสียฟิล์มกับของผม นี่ สองสาม
อันสองอันหกล้อลากพ่วงแบบเนี้ย
เนี่ย
มีสองคันนี่บ่
ครับ
แล่นอยู่นำกันบ่เนี่ย
มอง
อ๋อ
ถ้าเรามอง
หล่อครับหล่อ สีเป็น สี เอฟเฟกต์นะครับ มันคือออกสีนี่วะ
เป็นชมพู่แล้วสีแถบ
เจ้
อันนี้เอฟเฟกต์ปลอมผมเนี่ย เอฟเฟกต์เกรดดีว่าดี
มันคือออก
ชมพูเขียวม่วง
หมอก๋วยเตี๋ยวทางนี้ออกป่ะเนี่ย
ครับ
ออกสองฝั่งเล่นปะ
ครับ
อ๋อ ดูทางนี้ก็เป็นสีชมพูครับ ดูด้านหน้าเป็นสี อะไรไม่รู้ครับมันบอกไม่ถูกครับสีเอฟเฟกต์นี่ มันหลายสีครับ มาแก้อาการวูบครับ เรเดียน1,100ครับ เฮ้ยแม่นมา10น็อตได้มั้งเนี่ย10น็อตครับ
ไหลเลยบ่ระบาด
ฮะ
เพราะว่ามันไหล
ครับ อะไรเนี่ยวะ
มัน นี่เป็นออก
จักเนาะ มันเร่งแห้งพอดบ่
บ่มันเหยียบแฮงโพดบ่น้ำมันเปล่งบ่ทันบ่ <laughs>
โอ้
24 26ตัวนี้24เนาะ
น้ำมันอยู่ในแป๊บมันไหลกลับดิ อะไรแป๊บไหลกลับ มันต้องเอาออกห่างๆ
เวลาเราถอยเป็นจั่งใดเสี่ยถอยเวลาเราดันลูก
แห้งครับ
ฮะ
แห้ง
แรงดันได้ดีอยู่แม่นบ่
ครับได้ดี กำลังเครื่องมันเหลือ
ฮะ
กำลังเครื่องเหลือ
อืม
แต่ มันมีปัญหาเกียร์มันหน่อยผมว่า
อืม
เครื่องมันจัด รอบจัดเกิน แต่ว่าทางเรียบ รถเป่าอ่ะไล่กับอันรถส่งของอยู่สว่างได้สบายเลย เอาแล่นเป็นร้อยอ่ะ
เออ
แล่นเร็ว
มันได้จักปีแล้วคะเนี่ย
อาจจะ4 เดือนเนี่ย4-5 เดือน
ปี 4เดือน
บ่แม่นครับ4-5 เดือนเพิ่งออกมา แต่ว่ากองหายากขั้นแรก ผมมีเลยในหนองบัวลำภู
หึ กองหยัง
กองดักน้ำ ผมได้สร้างคนแปลงใหม่
เอา
แปลงใส่36
เอามัน คือสิหายากมัน
บ่มีเลย
เราไปเข้าศูนย์มันเขาบ่หาให้บ่
ศูนย์ 2 อาทิตย์ก็บ่มี
เอ้า
เขาต้องสั่งว่าซั่น
เออ
ผมก็เลยสร้างพุทธแปลงใหม่
แสดงว่าซุมของเขาบักพีอยู่หั้นมัน บ่ทันเปลี่ยนกรองจักเที่ยตั่วนี้ <laughs>
อันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ก็อันนั้นหรือว่าของเขาออกปีเดียวกัน
ฮะ อืมของมันก็ออกว่างหั้นนี่ล่ะ
เขาว่า
แม่น
บ่ทันได้เปลี่ยนมั้ง
ทันได้เปลี่ยนแล้วคันว่าซั้นมันออก คันนั้นก็สิได้ปีนี้ล่ะ คันหนึ่งน่ะ
ผมใส่ของ36เลย
อืม
กองดักน้ำหายากมาก ลูกละ1,800กองใส่มาซื่อ
อา อืม
ของ36 300 400มั้ง
แสดงว่าเฮ็ดแล้วนี่ฟ้าวไปเอาหินแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ
อา
ต้องลงโห
เดี๋ยวแล่นไปเบิ่งนำครับหน้างานเสี่ยดุก ขึ้นไปทางคอนกรีตน้อยน้อยครับนิกๆๆๆๆขึ้น <laughs> ฮะ
โซ่ขึ้นบ่ได้ถอยลงมา โซ่ใส่ชิปเปอร์ตันหนึ่ง
ติ
ตอนเดียวมันวูบไหม
อันเขาไปถ่ายเขาผู้อีกผู้หนึ่งถ่ายมาแม่นหม้องเดียวกันบ่อันที่ฝนตกนำนั่น ฮะ
มันขึ้นไปอีกหม่องนึงเนี่ยขึ้นไปหม่องหน้างานอันหม่องที่แรกมันต่ำอยู่ดิ
ติ เออ
หม่องที่สองนี่
เออ
ที่สี่เลย
<laughs>
หน้าร้อยเนาะ
ผู้ใดไปรับงานคือรับงานโหดแท้
ผมยังย่าน มื้อแรกผมย่านมันอันยกล้ออยู่
ติ <laughs>
ใครอยู่ใส่ข้างหน้า
เออ
อุ้ยยกล้อนั่งไห้เลย
มันบ่ยกดอก
ครับ
โอ๊ย หกล้อมันบ่ยกมาง่ายดอก
มื้อเช้าขึ้นบ่ได้ย้อนมันวูบ
เออ
เอามันคาดมันลื่นพร้อม
อืม
งูกัน ก็เลยขึ้นบ่ได้ถอยลงมาเทข้างล่าง ก็เลยเอารถมาเฮ็ดก่อน
อืม เออ
เพิ่นรับงาน เฮ็ดเขื่อนน่ะ
ฮะ
3 ปี
โอ้เขื่อนเอามาลงนี่ติ
บ่ครับลงอยู่พุ่นเขื่อนเฮ็ดเขาเฮ็ดเป็นเขื่อน
ติ เห็นหม้องหนึ่งอันหม้องที่เขาเฮ็ดเขื่อนอยู่หนองวัวซอนี่ เขาสิเอาดินมาแต่พู้นเดะ เขาสิมาปั้นเขื่อนเนี่ย เขาสิเอาดินมาแต่ ไอ้ มาแต่ กุดจับคือกันล่ะ
ครับ
บอกมา ว่าจั่งซั้นล่ะ
แกรับมาเราเลยผ่อนให้
อืม
เลยได้แล่น คันบ่แล่นก็เลยจอดอีก <laughs> บ่เรียกงานแล้ว
เออ โอ๊ยบ่เรียกบ่ได้ดอกหน้านี้เรา
ว่าแต่ราคาได้อะ
ว่าแต่ราคาพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเลย อันนี้รถ คนดังครับ
งามอีหลีเนาะรถเพิ่นเนาะ
ดั้มซิ่งดินด่วน